ละครธรรมนำชีวิต
เฮ้ย กูถามว่าเงินที่เหลืออยู่ไหน
ดีเท่านั้นจริง
กูถามว่าเงินพวกมึงอยู่ไหน บอกที่ซ่อนมึงมา
เราไม่มีจริงๆปล่อยเราไปเถอะ
ได้ ถ้ามึงมีเท่านี้
แม้เหตุการณ์จะผ่านมาหลายสิบปี แต่ดาวไม่สามารถลืมภาพอดีตได้ เธอคิดอยู่อย่างเดียวว่า สักวันจะต้องแก้แค้นให้พ่อแม่
เอ้ย น้องสาว อยากจะหาคนเดินเป็นเพื่อนไหมครับ เฮ้ยเดี๋ยวสิ
ปล่อยฉัน
นี่พี่คุยด้วยเนี่ย ไม่คุยด้วยนี่ถือว่าไม่ให้เกียรตินะงี้พี่ก็ไม่ให้เกียรติน้องบ้างแล้วกัน
เฮ้ย เฮ้ย
อ้าว อ้าว ไปเลยดิวะ
สอนฉันยิงปืนหน่อยนะ สอนฉันเถอะนะ
เล็งดีๆ ไม่ต้องรีบ เอาใหม่ ตั้งใจกว่านี้ เอาใหม่ เล็ง นิ่งๆยิง ก็แค่เนี้ย
เมื่อฝึกจนฝีมือแก่กล้า ดาวจึงออกตามหาโจรที่ฆ่าพ่อแม่ของเธอจนกระทั่งได้พบว่า โจรทมิฬมาอยู่ที่ไร่แห่งนี้
แก ตายเถอะ แกฆ่าพ่อแม่ของฉัน ตายเถอะแก
หยุดนะดาว ฉันรู้ว่ามันเคยฆ่าพ่อกับแม่เธอ แต่ถ้าเกิดเธอฆ่ามันก็ไม่ได้ช่วยให้พ่อกับแม่เธอฟื้นขึ้นมาเลย มันตายเธอก็จะต้องสูญเสียอิสรภาพ มันไม่มีประโยชน์อะไรเลย ปล่อยให้กฎหมายเล่นงานมันเอง
การที่ เราเก็บความแค้น เหมือนดังกับ เรา วางระเบิดเวลาเอาไว้ รอวันที่จะแก้แค้นดาวได้สั่งสมความแค้น นั้นก็เป็นวิธีการที่คิดผิดระเบิดแห่งโลภะโทสะและก็โมหะมาระเบิดอยู่ในใจของเราหากว่าไม่มีเดชมาให้สติก็คงจะฆ่าโจรนั้นปล่อยให้เป็นไปตาม กฎหมายบ้านเมืองรู้จักที่จะได้ให้อภัย หากเรายังจะคิดอาฆาตแค้น ทำลายล้างกันอยู่ก็จะไม่มีที่สิ้น